ผู้หญิงแบบไหนที่ดูๆแล้วมีเสน่ห์จนผู้ชายตัดสินใจวิ่งไล่ล่าเธออ่ะเรามาดูนะคะว่าผู้ชายชอบแล้วตกหลุมรักผู้หญิงแบบไหนนั่นเอง ข้อแรกเลย เป็นผู้หญิงที่มีรอยยิ้มที่อบอุ่นอ่าอันนี้คือชนะใจผู้ชายไปทันที เพราะอะไร เพราะว่ารอยยิ้มที่อบอุ่นเนี่ย เวลาคนมอง เวลาคนอยู่ใกล้ มันมีความรู้สึกเป็นมิตร พอมีความรู้สึกเป็นมิตรแล้วมันอยากเข้าไปจีบ อยากเข้าไปทำความรู้จัก หรือเราเรียกว่าวิ่งไล่ล่านั่นแหละ ดังนั้นผู้หญิงลักษณะแบบนี้นะคะ ผู้ชายรู้สึกแบบประทับใจตั้งแต่แรกพบนั่นเอง ข้อที่สองคือเป็นคนสนุกคุยสนุก เบื้องต้นที่อาจจะรู้สึกแบบเออหน้าตาธรรมดานะ ไม่ได้แบบสวยโดดเด่น แต่พอได้คุยกับเธอแล้วรู้สึกสนุก รู้สึกติด รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกอารมณ์ดีอ่ะผู้ชายจะเริ่มมองจากความสวยข้างในเห็นความสวยข้างในของเธอแล้ว แล้วก็บวกกับหน้าตาของเธออ่ะ มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้สวยมากขึ้น จึงทำให้เขารู้สึกว่าเออฉันชอบคนแบบเนี้ยอ่าสังเกตนะ ผู้ชายบางคนไม่ได้ชอบผู้หญิงที่แต่งหน้าสวย ชอบผู้หญิงที่แบบธรรมดา no make up เลย เป็นคนเรียบง่ายก็มี ซึ่งลักษณะนิสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งผู้หญิงที่คุยสนุกเป็นกันเองแบบนี้ มันทำให้ชนะใจผู้ชายมานักต่อนักแล้วเนาะ ข้อที่สามค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกอ่อนโยน อ่ะ ซึ่งความอ่อนโยนโค้ชเชมถามกลับแล้วกันว่า ความอ่อนโยนกับความแข็งกระด้าง คุณชอบอะไร อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หลายคนก็คือชอบความอ่อนโยนถูกไหม ลักษณะ character แบบนี้นะคะ เป็น character ที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นประทับใจนะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า เออ คนนี้มันใช่ ซึ่งก็ไม่แปลกว่าผู้ชายจะวิ่งไล่ล่าผู้หญิงที่มีลักษณะ character ที่มีความอ่อนโยนนั่นเอง สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจ ใดๆเราทุกคนควรมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ มั่นใจในสิ่งที่เรามี รักในสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา ชอบตัวเอง รักตัวเอง เวลาที่คุณรู้สึกบอกกับตัวเองว่า อุ๊ย ฉันรู้สึกแบบรักตัวฉันมากเลย ฉันรู้สึกแบบชอบตัวฉันมากเลย เวลาที่คุณบอกแบบนี้กับตัวคุณเองนะคะ เราเรียกว่าการ affirmation เนาะ เรารู้สึกว่าเราจะมีความมั่นใจขึ้นมา โค้ชแชมบอกรักตัวเองทุกวัน love you นะ อ่ะ คือไม่จำเป็นต้องไปบอกคนอื่นนะคะ แต่เราบอกกับเราแบบ เฮ้ย เอม ฉันชอบเธอมากเลยอ่ะ เธอดูดีมากเลย เธอสวยมากเลย ไม่มีใครบอกฉันบอกเองค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราบอกเราชื่นชมตัวเองแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ คุณจะเริ่มมีความมั่นใจในตัวเอง อันนี้ลองไปฝึกนะ ได้ผลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง แล้วที่สำคัญคือพอฝึกแบบนี้แล้วอ่ะ คุณจะมีเสน่ห์จนผู้ชายแบบตามจีบ อืม เมื่อก่อนคุณอาจจะจีบเขาแล้วไม่ติดก็ได้ แต่พอมาปัจจุบันเนี้ยคนคนนั้นกลับกลายมาจีบคุณแทน โอเคไหมเนาะ ทีนี้นะคะ ใครอยากจะเสริมมงคลในเรื่องหยกนะ ดึงดูดความโชคดีในเรื่องของความรักการเงินนะคะ การเงินเข้ามาบ้างนะ เส้นนี้นะคะ แต่เด่นๆเลยบอกเลยว่าเน้นในเรื่องของความรักความโชคดีนั่นแหละนะคะ เน้นในเรื่องคู่นะ ใครที่อาภัพรักไม่สำเร็จในเรื่องของความรัก ใครที่มีแฟนอยู่ต่างประเทศ แล้วอยากให้ทุกอย่างมันดีมากขึ้น หรือกำลังคุยกับคนที่แบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อยากให้เขาคอมมิตเมนต์นะ ตกลงเป็นแฟนคุณเหมาะกับหยกลายนี้นะคะ เพราะว่ามันมีความขี้เล่น มันเหมือนเป็นลักษณะของคนที่มีความขี้เล่นสดใสปนอยู่ในหยกเส้นนี้นั่นเอง ดังนั้นใครสนใจบูชาติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ